ภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ว่านะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อิทังเมธานัง มาตาปิตุอาทินัง ญาตกานัง สังวัตตุ ไมหัง มาตาปิตาทโย ยาตกา อิมัสสะ ทานัสสะ ปัจจิง ลาพันตุ มามาเจตัสสะ อันว่าผลทานของข้าพเจ้านี้ จงเป็นไปเพื่อญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา บุตรภรรยาสามี เพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ขอจงได้รับ ซึ่งส่วนแห่งบุญนี้ ถ้าตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามความประสงค์ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเทอญ
สา
สา
ธุ
ธุ
อืม
ถวายอาหารชุดหนึ่ง
อืม
โยงอาหารถวายจักชุดหนึ่ง
นี่ละรอดนี่เอารอดนี่ละจะยกเอารอดนี่ละโลดเอามาโลด เอาหาใกล้ๆนะสัก
นี่
เอามาโลด
ของเขาฟังหนึ่ง ของเขาหนึ่งฟาด
อืม บริวารทำร้ายเรานี่ บริวารเขาเอาไปก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะเคภันเตสังโฆชานาตุอายังปัทมภังโกเทระสะปะปุนาติอวเสสาภังกัมหากังปะปุนันตุภิกขุจาสามเนราจาสหัทธาจายาธาสุขังปริปุญชันตุ
สา
รับพรเนาะ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาค
รัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ
ติ
โย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโย สุขีทิ ขายุโกภาวะอภิวันทนาสิ ริสนิ จังวุธามาจายโน จัตตาร มา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
รัตนตยานุภาเวนะ
กานาตยเตชะสา ดุ ขโรกาพยาเวระโสกาสัตตุจุปตา อาเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุเสสโต ชาย สิ ธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบาลัง สิ ริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยสวา สัตตวัสสะจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต
ภาวะตุสัพ
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสนาสุติภวันตุเตภ วันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาสุติภวันตุเตภ วันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเท
วตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโส ติ ภาวันตุเต
มาแล้วเนี่ย
เพิ่น แจกอาหารต้องออกไปแล้วก็จัดอาหารเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันเด้อ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันเสร็จแล้วอยากแห่ก็ไปแห่ตั้งต้นมาตั้งแต่ประตูวัดนี่ก็ได้ดอก
เอ้ยบ่แล้ว
ปีนี้บ่มีรถแห่บ่ได้ยินเสียงไหม
บ่ทันมา
บ่ทันมาเสีย บ่ทันมาสิ
มันเข้ามาสิล้างบาตรท่านบ่แม่นหยัง
ข้าวกินน้ำแล้วไปแห่เด้อทันเวลา บอกบุญบอกข้าวบุญกฐินน้อยบ้านดอนหมวยวันที่19เด้อ
แน่
ที่19
บ่น้อยแล้วคันบอกเบิดนี่
บอกข้าว บอกข้าวบอกบุญ
ภิกษุสามเณร
วันที่18ผู้กระแตวันที่19 มันวัดป่าดอนหมวย
บ่ต้อง นั่น
ผู้ใดบ่ยาก
กระแตไปแล้ว
กินข้าวกินน้ำ ไปใส่บาตรนำกันเด้อใส่บาตรวัดป่าดอนหมวยวันที่19
เรื่องมารับ
พี่น้อง บ่ได้ยากดอกอยู่นี่ บ่ได้วุ่นวายดอก บ่ได้เขียนบ่ได้ไปแลก อยู่นี่เขาให้ตั้งแต่ลงรถ ท่านบรรพงษ์มาคำเจริญ บางบ้านนี่ห้วยบ่มีใบภาวนาไปเขาบ่ให้เด้ <laughs> อยู่เลาะๆตำบลหนองแปนนี่ห้วยเจ้าบ่มีใบภาวนาไปเจ้าบ่ได้เด้ แล้วจัดเลย <coughs> บ่มีใบภาวนาไป โอ้น โรงทาน อีหยังของอีหยังก็มี เขาอิ่ม